มานี่มาลูกลูกมานี่มา
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยอะไรอะไร
เจ็บ โอ๊ย
โอ้ยเอายังเอายังลูกเอายัง
เอาเลยค่ะเจ้าพ่อสักเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยสักเลยสักเลย เอาเลย
โอ๊ยเจ้าพ่อ
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย เจ้าพ่อ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
อะไรมันจะมันขนาดนี้
ทำไม ทำไมเข็มเจ้าพ่อมันเล็กจังเลย้อะคะ
โอ ยอุ้ยอย่าบ่นอย่าพูดมากเอาไปเอาเอาเอายี่โอ้โห
โอ๊ยเจ้าพ่อ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ย
โอ๊ยเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ
โอ้ยตายแล้วเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเอาเส้นแรงกูหมดเลย สักนานแรงหมดเออแม่เออของดีว่ะของดีอืม
โอ๊ย
อืมอันไม่เดินกันนะ
โอ้เลือดออกเลยเจ้าพ่อ
กูเอาเลือดออกเลยแม่งระดับไหนก็กลัว
เจ้าพ่อเจ้าขาทำไมเข็มเจ้าพ่อมันเล็กจังเลยอะเจ้าค่ะ
อืม เอา เล็กเกินน่ะโอ้โห
โอ้เหงื่อแตกเลย
อายเลยเนี่ย
ขนาดเล็กแม่งร้องชิบหาย
เออ เหงื่อกูแตกไปหมดเลยขนาดเล็กนะแม่งลองที่หายขอบใจขอบใจ
เราสักแล้วเราจะได้ผัวแน่นอนใช่ไหมคะเจ้าพ่อ
แม่ง ได้แน่นอนเนี่ยรับรองออกไปเองได้แน่นอนอืมแต่ก่อนออกมาต้องเอาของดีก่อน เอามานี่นี่ นี่เอาไป ยอดใจดี
ต้องอมไหมคะเจ้าพ่อ
ไม่ต้องอมเมื่อกี้อมมาแล้วนี่ว่าอมมาอีกอะ โดนใจโดนใจโดนใจแม่งกูรอฉากนี้มานานแล้วกูรอฉากนี้แหละแม่ง
งั้นงั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะเจ้าคะ
อืมได
ถ้าหนูได้ผัวแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูกลับมาหาเจ้าพ่ออีกนะคะ
้ อ๋อ ได้กลับกลับมาบ่อยๆนะเมียพี่ไม่ว่าหรอก
เจ้าพ่อมีเมียแล้วเหรอ
ไม่มี